สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator สิบเก้า นะครับผมอ่าก็วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กับรถพ่วงช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับผมนี่ก็คือเจ้าน้ำเงินคันนี้เลยนะครับ อ่าก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปวิ่งไม้สับนะฮะก็ในชีวิตจริงเนี่ยช่างเอี่ยวเหมือนจะวิ่งพวกไม้สับอะไรอย่างนี้อยู่นะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำตามแบบในชีวิตจริงแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปขึ้นไม้สับที่โรงงานไม้สับนะฮะโรงเอ่อเป็นโรงงานไม้นะครับอยู่ตรงในป่าตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะวิ่งมาส่งแถวแถว ท่าเรือนะครับผมซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ นะครับก็ไม่ได้เล่นบ่อยหรอกนะครับผมนี่ก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะที่ไม่ได้จับนะฮะก็จับมาเล่นสักหน่อยละกันนะครับผมนะเผื่อคนดูคิดถึงนะ นะครับรู้สึกว่าคนดูจะชอบเป็นพิเศษเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ นะฮะ อ่าโอเค นะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่โรงงานไม้นะครับผม เพื่อที่จะไปขึ้นไม้สับนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่ครับ นี่ท่อยังลั่นเหมือนเดิมครับผมไม่ได้ขับหลายวัน <laughs> นะฮะ นี่ครับ อันนี้อยู่ในเมืองก็จะแคบแล้วก็วุ่นวายหน่อย นะครับ อ่ะไปกันเลยครับผม อ่าไม้สับสักหน่อยครับวันนี้ โอ้ไม่ได้วิ่งพวกแบบขี้เลื่อยพวกไม้สับแบบนี้นานแล้วนะ นะครับ ก็เป็นปีแล้วนะครับผมก็ที่เล่นข้อเกษตรไปล่าสุดนะ นะครับ คันนี้ก็ไม่เชิงว่าข้อเกษตรนะแบบเหมือนมันจะขนได้ทุกอย่างอ่ะแบบ ขนดินขนหินขนทรายก็ได้นะ นะครับเพราะมันเป็นดัมเหล็กนะครับผมเป็นดัมอ่าดัมอะไรดัมดัมสามมิตรนะฮะ อ่า ไปทุกคน นี่ครับผม อ๋อท่อยังลั่นเหมือนเดิมครับผมควันก็ยังดำเหมือนเดิม <laughs> นะครับ นี่ครับโอ้ทำไมทางเข้ามันแบบ ทำไมมันเป็นแบบนี้นี่มีแต่หลุมนะนะครับ เป็นทางแบบเหมือนจะเป็นภูเขานะนะครับเป็นทางเข้าป่าด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราขับรถตักขึ้นไม้เองเลยวันนี้ นะครับ ไม่มีใครขับให้ครับ ต้องขับเอง <laughs> นะฮะ อันนี้เราเข้ามาลึกอยู่นะครับก็ โอ้ไอทางนี้เราจริงๆเราก็เคยมาแล้วนะครับมาส่งอะไรวะ เอ่อส่งทรายนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาส่งทราย ส่งทรายที่โรงงานไม้สับนี่แหละ นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปขึ้นไม้สับไง อ่านะครับ มาถูกทางหรือเปล่านี่ โอ้ทำไมทางมันรกจังเลยนี่ สงสัยแบบ งานแท็กเตอร์ clearing เนี่ยต้องเข้าแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> นะครับผม งานแท็กเตอร์ clearing ต้องเข้าแล้ว นี่ครับดู ต้องมาบุกเบิกครั้งใหญ่แล้วนะครับ มาคันเดียวไม่พอนะต้องมาประมาณสองคันสามคันนะครับ ว่าถนนยาว นะครับ นี่ดูเห็นไหม แล้วมันก็รกเกิน รถรถแท็กเตอร์ clearing แล้วก็อ่ารถเขาเรียกว่าอะไรรถรถบดต้นไม้นะครับที่เราเล่นไป นะครับเดี๋ยวต้องเอามาออกงานซะแล้ว เพราะว่าทางแถวนี้มันแบบมันทึบมากเลยครับ ไม่ค่อยน่าวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวมาทำใหม่กัน เดี๋ยวดูรถไฟก่อน เออ ประวัติไม่ค่อยดี <laughs> ประวัติไม่ค่อยดีกับเอ่อรถไฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอยตั้งลำถอยเข้าตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราตักจะได้แบบตักเข้าแบบตักเทง่ายๆนะ ตรงนี้จะเป็นโรงงานไม้เลยนะครับผมนี่เหมือนกำลังแบบก่อสร้างด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีกองทรายที่เราเอามาลงไว้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวแม่ก่อนนะฮะ ไปดับเครื่องแล้วก็ ไปตัก ไม้สับใส่รถกันเลยครับ นี่ วอลโว่ครับผมรถตักคันเก่าคันเดิมนี่คิดถึงกันไหมครับ อันนี้ไม่ได้เล่น นานแล้วนะ ที่ไม่ได้เล่นก็คือแบบขี้เกียจขับ <laughs> ใช้ไซโลอย่างเดียว ถอยโหลดถอยโหลดนะฮะ อ่าไปดัมโหลด อ้าวทำไมดัมไม่ลงเอ่ยเออเฮ้ยเอาซิปหายแล้ว ผมลืมอ่าปลดผ้าใบล่องหน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมลืมครับผม ปึ๊บอ่ะโอเค ขยับรถนิดนึง ผมปลดผ้าใบลมหมุนนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ็น หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไว้ก็ได้ ผมก็ลืมนะ นะครับ ตั้งไม้ตั้งไม้ อ่าเทลงแล้วครับผมแล้วลงแบบไวมากเลยนะ นะครับ อ่าเทเลยแล้วกันนะครับ เออ โอ้เต็มแล้วเดี๋ยวไปขยับรถก่อน กองก็ หนักหน้านะเหมือนจะหนักหน้านะรอบนี้ <laughs> ขึ้นไวครับขึ้นไว อ่าสองตักเอ่อประมาณสองตัก ตักใหญ่ครับเป็นรถตักใหญ่ นะครับผม อ่าแล้วก็ เทครับผม อ่ะ อีกตักหนึ่งครับ อันนี้น่าจะตักหน่อยๆ อ่ะโอเค ป่ะเดี๋ยวเอาไปส่งกันครับผม นี่ครับตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อน ไม้สับสวยๆเลย นะครับ ไปกันเลยครับผม วันนี้น่าจะกินหมูวันนี้ <laughs> ไปเทครับ ผิดแต่ว่าเราแบบต้องเข้ามาเอาลึกหน่อยนะ นะครับเข้ามาเอาในป่าเลย แล้วป่าแล้วทางแบบแคบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเจอแบบรถบดต้นไม้แล้วก็เคลิง อ่าต้องเข้าแล้วนะ ไม่ได้มาเอางานครับมาเอาคอนเทนต์นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรารีบไปส่งดีกว่าครับ เดี๋ยวซิ่งหน่อยนะซิ่งหน่อย นี่ สายซิ่งครับสายซิ่ง อู้ตัวลูกสะบัด โอ้ ขี่ลงเนินแรงไปหน่อยนะเมื่อกี้นะครับ คันนี้ครับเร็วไม่ได้นะเดี๋ยวหงายท้อง เดี๋ยววิ่งเข้าเมืองดีกว่า นะครับ อ่าครับเข้าวงเวียนแล้ววงเวียนทำไมมันแคบจังเลยนี่ โอ้แคบจัด ฟืบนี่ครับ โอ้ โอ้ตะเคงเกือบคว่ำเลยเมื่อกี้ เข้าเมืองอีกแล้วครับผมเข้าเมืองอีกแล้ว ใครไม่ขวางเอ้ยใครขวางนี่ผมเหยียบอย่างเดียวนะนี่ เดี๋ยวนี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมนี่ ไปออกด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าน่าจะออกได้ครับ อ่ะโอเค มาถึงแล้วครับเดี๋ยวไปเทไว้ กับเพื่อนมันในกองเอ๊ะในโกดัง อันนี้ก็จะมีแบบพวกไม้สับที่เขามาลงไว้นะก็จะมีที่เขามาเทไว้เอ่อเทกองไว้นะครับ ไปถอยไปเทเลยแล้วกัน อ่างานของเราก็จะประมาณนี้ เอ้ยเทผิดเทผิดอืม แม่ไปกดดั้มตัวแม่เฉยเลย เกือบงานเข้าไหมล่ะ <laughs> เออเนาะ เราก็ลืมครับ ยกดั้มยกดั้มผิดอันนะครับ <laughs> ไปเอาตัวแม่ไปเท เป็นว่าจบเอ่อเป็นว่าจบงาน อืม นี่ดำเลยครับ อ่ะโอเค ลงไม้สับเรียบร้อยครับผม อ่านี่ครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถพ่วงช่างเอี่ยวครับนี่ก็วันนี้มาวิ่งงานแบบตามในชีวิตจริงเลยนะเนี่ย นะครับผมแม่ก๊อปปี้มาเลยครับ อ่ะ ก็ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ